ค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูก้อยนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยเรื่องวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันเฉลิมพระชนมพรรษา เป็นวันเกิดของในหลวงรัชกาลที่ 10 ค่ะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์มาแนะนำให้เด็กๆทำนะคะ คือกิจกรรมฉีกปะดอกรวงผึ้งค่ะ ซึ่งดอกรวงผึ้งเป็นดอกไม้ประจำรัชกาลที่ 10 ของเราเองนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว ไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันเลยค่ะ